ค่ะ ต้องการให้หน่วยงานราชการนะคะ ที่มาหาผู้ว่าวันนี้คือพวกเราขอแค่ว่าบ่อกากแร่บ่อที่สองเนี่ยให้เขาเอาออกไปจากไกลหมู่บ้าน ให้เอาไปทำที่อื่น เราไม่ให้ทำที่นี่ เพราะตอนนี้บางส่วนเขาทิ้งแล้ว และการที่เขาสร้างบ่อที่สองเขาไม่ได้บอกชาวบ้าน อยู่ดีๆเขาสร้างเป็นภูเขาขึ้นมาเลย แล้วเขาก็มาทำเป็นบ่อเก็บกากแร่แล้วเขาก็มาบอกแล้วว่าเนี่ยเป็นบ่อเก็บกากแร่บ่อที่สองเขาบอกบ่อที่หนึ่งเขาเต็มเขาต้องขยาย แล้วบ่อเก็บกากแร่เขาก็มีทางสาธารณะอยู่กลางบ่อ แต่ทำไมเขาก็ยังปิดได้ ปิดได้แล้วก็สร้างจนเสร็จ สร้างบ่อเก็บกากแร่เสร็จแล้วก็ทิ้งเป็นบางส่วน แล้วก็แบกภาระให้ชาวบ้านว่าตอนนี้ชาวบ้านเกิดอาการผดผื่นคัน เป็นตุ่มสารพัดที่จะเกิดทั้งภูมิแพ้ทุกอย่าง และกลางคืนก็มีเสียง มีฝุ่นละออง ทั้งกลางวันกลางคืนทำเร่งผลิตตลอดเวลา แล้วตอนนี้ยิ่งทำยิ่งมาทำข้ามฝั่งมาทำเขาหม้อกระทั่งระเบิดทั้งอะไร และยังมีชาวชุมชนชาวบ้านอยู่ในนั้น เขาก็ยังทำแต่เขาไม่แคร์เลย แล้วเราไปหน่วยงานราชการเราไปมาหมดแล้วไม่เราไม่เคยคิดว่าเราจะต้องขายที่ขายบ้านขายอะไร เราขออยู่ที่เดิมแต่ให้บ่อกากแร่บ่อที่สองออกไป ใช่ไหมพวกเรา แค่นี้เราอยู่ได้ ขอให้แค่หน่วยงานราชการเข้าไปมองเรา อย่าให้เอาบ่อมาไว้ใกล้ เขาก็บอกว่าไม่เห็นชอบให้ดำเนินการขยายโรงงานโลหกรรมแร่ทองคำของบริษัทเขา แต่ทำไมยังเซ็นอนุญาตยังให้เขาทำได้ แล้วเนี่ยเขาไปตรวจฉี่ตรวจเลือดนะคะ เนี่ย เมื่อเมื่อปีนี้เองค่ะสองพันเนี่ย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  เมื่อไวๆนะวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าสิบห้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยผลตรวจเลือดมีสารหนูในปัสสาวะเกินมาตรฐานความจริง โดยมีค่าพบสูงตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดยี่สี่เปอร์เซ็นต์ น่ะเนี่ย แล้วตรวจพบว่าโลหะหนักบางตัวคือตะกั่วแมงกานีสนิกเกิลซิลิเนียมซิลิเนียมและประหลอดไม่เป็นไปตามมาตรฐานคือเกินมาตรฐานหมดเลยอ่ะไปตรวจสุ่มเจอขนาดนี้แต่ไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปดูแลพวกเราเลยอ่ะ
นะ มีอะไรครับสวัสดีครับ
ค่ะ คือตอนนี้ชาวบ้านอยู่ไม่ได้ คือผลกระทบจากบ่อแร่ของเขาเนี่ย ก็คือตอนนี้ผลกระทบบ่อแร่เนี่ยมันก็มันก็ยังมีอยู่ และเขายังไม่พอเขามาซ้ำเติมเราด้วยการที่เอาบ่อที่สองของเขาเนี่ย บ่อแรกของเขาหกร้อยไร่ บ่อที่สองพันกว่าไร่ แล้วเอามาติดบ้านเลยค่ะอยู่หน้าบ้านหนูเลย แล้วเราต้องแบกรับทุกอย่าง แบกภาระคือน้ำกินน้ำใช้เราก็ต้องซื้อหมด แบกภาระทุกอย่าง แล้วตอนนี้อย่างคนที่ร่างกายอ่อนแอเนี่ยค่ะ เขาก็ได้รับผลกระทบ คนไหนที่อ่อนแอหน่อยก็จะออกอาการ เป็นภูมิแพ้ว่าเนี่ยเข้าเข้าไปดูแลเราบ้างค่ะ อยากอยากให้ท่านเข้าไปดูว่าบ่อเก็บกากแร่ที่เขาสร้างเนี่ยมันอยู่ติดกับเราเกินไป แล้วบ่อเนี้ยมันต้องอยู่กับเราตลอดชีวิตชั่วลูกชั่วหลานเขาทำเสร็จแล้วเขาก็ไปแล้วเขาทิ้งแต่บ่อกากเก็บกากแร่ไว้ให้เราเขาขนแต่ทองกลับประเทศเขาอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าชาวบ้านต้องแบกรับภาระทุกอย่าง
สี่ห้าหนึ่งหกสี่หก
ประธานครับอาจจะมีมีการช่วยเหลือในเบื้องต้น
อันนี้เบื้องต้นนี้ช่วยเหลือเราต้องไปดูข้อเท็จจริงนะฮะ การมาช่วยเหลือเนี่ยเราช่วยเหลือมาตลอดแล้ว ผมนี่เป็นคนหนึ่งที่เห็นใจชาวบ้านเพราะผมเป็นคน มาจากชาวบ้าน นะฮะมาเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดนี่เป็นผู้อาสาสมัครมาพิจิตรทั้งไม่รู้เรื่องแร่ เคยเจอปัญหามาเยอะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ในดินอย่างนี้เจอเหมืองพลอยมาเหมืองตาดผมก็แก้ปัญหามา มาเจอเรื่องทองคำเนี่ยเป็นของ คนทำเนี่ยเราก็มาคุยอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมเนี่ยเป็นเจ้าที่ของรัฐจริง ขณะนี้ขอเรียนว่าท่านกำลังถูกฟ้องทั้งคดีปกครองและคดีอาญาในศาล ซึ่งท่านไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยท่านต้องมารับ ก็ไม่เป็นไรถือว่าชาวบ้านร้องเรียนฟ้องร้องมาถือว่า ท่านต้องไปชี้แจงให้ความเป็นธรรมต่อทุกคนทุกฝ่าย คือข้าราชการถูกฟ้องเรื่องปกติ นะฟ้องในตำแหน่งก็ว่าไป คือมันเป็นหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบก็ต้องโอเคนะ อันนี้เราผมผมเป็นคนง่ายๆมีอะไรให้
ทุกอย่างที่ทำไปก็อยากให้ท่านช่วยเหลือพวกเราเท่านั้นแหละ
คือเป็นห่วงสงสาร
ไม่ว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องก็ไม่รู้อะ
คนคนนี้นะไม่รู้เรื่องอะไรหรอกฮะ ไอ้นโยบายที่มันจะเปิดเหมืองทองคำได้นั้นจังหวัดก็ยังเล็กๆแค่นี้ท่านนะ
ค่ะนี่เข้าใจ
มันมีอะไรใหญ่กว่าเราเยอะ
ค่ะค่ะค่ะเข้าใจ
ท่านรู้ใช่ไหม
เข้าใจอยู่
จังหวัดทำยังไงแต่เราต้องทำหนังสือรับ
ค่ะเราเข้าใจ
รับเรื่องเราต้องทำถ้าไม่รับเรื่องก็โดนที่ท่านฟ้องเขาทั้งหลายเนี่ยหนึ่งห้าเจ็ดอีก ละเว้นอีก
ท่านครับ
การไม่ไปก็บอกว่าหนึ่งห้าเจ็ดอีกเห็นไหมมันโดนขึ้นทั้งร่องท่านนั้นผมจะไปหาท่าน
ท่านครับจากที่ได้รับเรื่องวันนี้ก็คือว่าในเบื้องต้นเราจะมีการช่วยเหลืออย่างไรบ้างครับ
ค่ะ
คือเบื้องต้นช่วยเหลือในผมขออนุญาตไปดูข้อเท็จจริงและไปสอบถามพูดคุยชาวบ้านโดยตัวเองและทีมงาน อาจจะมีคณะกรรมทำงานไปด้วยประกอบด้วยอุตสาหกรรมประกอบด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เช่นทรัพย์จังหวัดหรือที่ดิน นะให้ไปดูข้อเท็จจริงแต่อาจจะไม่เข้าในเหมือง
ค่ะ
การเข้าในเหมืองมันต้องรับอนุญาตจากเจ้าของเหมือง
ค่ะ
ผมเป็นข้าราชการต้องมีวินัยผมจะไปพบท่านและหาข้อมูลของท่าน อาจจะเอานายแพทย์สาธารณสุขไปเอาดินมาวิเคราะห์ นะฮะถ้าทุกสิ่งอย่างมันก็ไปตามกระบวนการของมัน นี่การ ให้คำแนะนำและช่วยเหลือเบื้องต้น สองถ้าหากว่ามันเกิดจากนี้จริงนะในด้านต่อไปเราจะต้องมีมาตรการ เรื่องว่ามันโรคมันเกิดจากที่ไหนแน่ยังไง